ผมอยากจะขอให้พี่ๆเลิกคิดว่าหนึ่งไร่ ใช้เท่าไหร่ เปลี่ยนใหม่ไหมครับ เป็น เราให้อาหารหนึ่งกระสอบควรใช้เท่าไหร่ เพราะพี่ให้อาหารไม่เท่ากันทุกวันจริงไหมครับ แล้วกุ้งพี่กินอาหารไม่เท่ากันทุกวันถูกต้องไหมครับ ถ้าพี่ใช้โปรตีนที่สูงขึ้น พี่ก็ต้องเอาคนเก็บกวาดเยอะขึ้นถูกต้องไหมครับ ถ้าพี่ใช้โปรตีนที่น้อยลงคนเก็บกวาดก็น้อยลง ไนโตรเจนส่วนใหญ่แล้วมาจากอาหารกุ้งถูกต้องไหมครับ อาหารกุ้งหนึ่งกระสอบมียี่สิบห้ากิโลถูกต้องไหมครับ ผมยกตัวอย่างอาหารกุ้งที่มีโปรตีนอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับอ่ะนี่คือคอนเซ็ปต์เพราะเราสนใจ ตัว N ที่เข้าและตัว N ที่ออกไป อาหารกุ้งหนึ่งกระสอบครับ มีโปรตีนอยู่ เก้ากิโลครึ่ง กุ้งกินเข้าไป แล้วกุ้งก็ดูดซึมครับ เขาจะถ่ายออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีไนโตรเจนออกมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรัม ต่อหนึ่งกระสอบ ผมต้องการเอา N ออกจากระบบเยอะๆ เพราะฉะนั้นผมใช้ อาร์ พี อาร์ พี หนึ่ง ลิตร มีเซลล์แห้ง สิบหกจุดสองห้า กรัม นะครับ มีโปรตีน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ พี หนึ่ง ลิตร ใช้ไนโตรเจนไป หนึ่งจุดเจ็ด กรัม ผมลงไป ยี่สิบ ลิตร ผมต้องให้แบคทีเรียแบ่งตัวรอบที่หนึ่งและรอบที่สอง จากหนึ่งเพิ่มเป็นสอง จากสองเพิ่มเป็นสี่ แสดงว่าเขาเพิ่มไปทั้งหมด ห้า เท่าถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นแบคทีเรีย ยี่สิบ ลิตร จะเพิ่ม ห้า เท่า จะมีการดึง ตัวไนโตรเจนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมครับ ซึ่งถ้าเขาไม่ตายไนโตรเจนก็ยังค้างอยู่ในเซลล์เขา ถ้ากุ้งมากิน ไนโตรเจนเหล่านี้โปรตีนเหล่านี้ก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในกุ้งและเป็นการเจริญเติบโตถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับหลายคนที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ทำไม FCR มันดีขึ้น เพราะเราไปอัพเทคของเสียมาเป็นแหล่งอาหารธรรมชาติสรุปว่าถ้าเราใช้อาหารกุ้ง ภายใต้สถานการณ์ที่บอกว่าคุณใช้โปรตีน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และกุ้งกินหมด ไม่หมดไม่ได้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมอยากให้พี่ๆเกษตรกร บวกลบคูณหารให้ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วพี่จะตอบได้ว่าควรจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่าไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นในภาพรวมเราก็จะใช้ ยี่สิบ ลิตรครับ กับอาหารกุ้งหนึ่งกระสอบที่ย้ำหลายรอบมากที่โปรตีนเท่านี้และกุ้งกินหมด แต่ถ้ากุ้งกินไม่หมดพี่ปรับค่าตัวเลขนี้ครับ ไปเป็น หนึ่งร้อย มันเท่ากับ เก้าพัน เพราะฉะนั้นจะมีของเสียเพิ่มขึ้นอีก สิบ เท่า เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการบ่อกุ้งสำคัญนะครับ อ่า อย่าตั้ง auto feed อย่างเดียวแล้วก็เดินห้างเซ็นทรัลนะครับ